เมียเปลี่ยนโอ้ยบุ๊มบิ๊กเข่าชื่อเข่าเจ้าบุมีเข่าอือเอาเงินเจ้าอยู่ไซบอกใครไหมชื่อป่าอยู่ป้านี่ไอจิซอนเด้อเทคนิคการขายเครื่องเด้อล่ะเด้อเวลาเจ้าไปขายนะเจ้าว่านี่ซื้อเครื่องซอยหอมแน่อันนี้สิบพันอันนี้ห้าพันจะบอกเขาจุ๊บเจ้อเด้อ ชิมห้าพันจะก็บอกอันนี้ชิมห้าพันเด้อซื้อซอยเฮาแน่ฮะขอเสื้อเมื่อแล้วล่ะเสื้อม well, ื่แล้วล่ะโดยโดยมื่แล้วสติกเกอร์กับมื kind of ่แล้วเอฟซีมาขอเสื้อกับสติกเกอร์ไม่ต้ององมีชื่อจขายชื่อชื่อเสื้อผู้ใดคายชื่อเสื้อซื้อเครื่องซอยเฮาแน่สิน่ะวางองดู เอ้าบโเป็นดีแล้วซื้อเครื่องชวยแน่มสิซื้อเครื่องชวยแน่เออบอกนอนบอกนอนแม่ใช้แะไรบัเนีจเจ้าไอกะจีถามว่าเจ้าจะขายยังบั้นี้เจ้ากระต่อบว่าเจ้าจะขายยังบั้นี้หมมะงเต้ามะม่วงเต้าทงเทาไรน่ะเอายังยังบ่ได้อีกอยู่สิบพันสิบพันเออใช้ตัวไหนสิบพันตัวใดนตัวหน่อยหรือตัวใหญ่อย่าถามแม่แม่ถามตัวเองเลยลูก ธงเทไรไปลงไปเบิ้งดูมีอยังน้ะผู้สาวน่อยนี่ขือยิิมหวานแท้เออุงเทไรนี่ธงเท่าไงเออสิบพันสิบพันบอามไปซื้อไปซื้อสอยทอกพ้างน้ามาตาบันไดนี่บอกมาตาบันไดพกรามาตะบันไดนี่ชาล่อชาเล้วนี่ ลูกไขฟ้างผมเคยเห็นด้วยวันเชลลวเอ๋อบังได้บังไอเด็กไม่จชกความเสี่ยงแต่เด้อเออซื้อยังจะซื้อยังคุ้นๆนี่พูดนีนะคุ้นๆอยู่เลี้ยงซื้อเลี้ยงนี่ยังคือพากันเอามางลำเต้ามาขายอย่างเดียวเลยนี่เนี้เข้ามาลดดิลูกๆเข้ามาผีดลูกเออมาเอียังเอาเพร็ดอะไรกินนันนี่เอาเพร็ดอะไรกินนี่ต้มนุ้ยไทรนี่นุ้ยสิบพันเฉลี่ย หน่วยสิบพันเออสองสี่เกมอลอดอกบอกเส้นได้ไหนนี่หน่วยสิบพันมึงได้ขอบึงก็ได้หน่วยหน่อยหน่ยจะได้หน่วยหนอยนี่หน่วยสพันวยก็สองพันเออหน่วยสองหาพันลเป็นหน่อยอ้บอซื้อดอกมันแพงถามมึงอ้ซื้อ พอชาวพีชนะไดกินอะเลเขากินอะไรนี่ซีลอยซื้อยยังซื้อยเท่าไรเด้เป็นองเงินเนาะืมหนึ่งวันหน่วยสิบพันหน่วยเช่าหาพันตัวนี้ทะเลทะเลเช่าหาพันเออตัวนี้มากระบกนี่ทวงจะได้มะกระบกนี่สิบพันอืมไดขายเท่าไรเลยแต่แต่มากเลยล่ะจะพันเหรอฮะ เขาบอก่ซื้อเป็นน้ำผ้าขายแพงบ่งหรือ <playful>. ว่าอะไรหรือว่าเขาบบกินเ่อยากกินเขาเ่อยากกินแล้วชื่อเมื่อว่าขายอยู่นี่บว์เบิร์ตในเชนอะไรนี่ชืเมื่อว่าขายอยู่นี่บว์เบิรนี่ขายบว์เบิร์ตอะไรเช่นอะไรแบบนี้เอาเอาหิวเขาป้าพี่มาพี่รถมาหิวเขาป้าไหนพี่มาหลาถือว่าพี่หิวว่าพี่หิวว่าพี่มามาเบอกกันอยู่พี่มารถหลายอยู่พันนะโอ้ยผีหนองเลยเนาะ ก็งหันสิบพันน้อยใหญ่เาหาพันแล้ววะน้อยๆกับิพันองใช้จ้กรองมายืนนี่เด้อจ้าองเด้อยืนแม่กองไฟของมั่นเลยจะอยู่บอสแล้วบอนไดเงินบอนเจ้าเงินเจ้าบอลสแล้วล่ะบอนได้ฮะเคยเห็นอยูบบ่เงินเจ้าเคยเห็นอยู่บบ่บเคย ฮอดบ๊องแคนตังได้ฮอดบ่บ่ฮอดบ่ฮอดอยู่ลุ่มพี่บ่ออือเอ้าเอาพูดในหน่อยเลเบิ่งผูดในหน่อยนะเกิบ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 พูดในหน่อยชุดนะคุณเออพูดนะกาเกือบกับตีนนะนะซารีเกือบกับตีนนะนะคนละย่างกันเลยพูดนียก็เกือบขาดกันป้าเธอพี่น้องไงคุณน้องสาวนี่ก็เกือบขาดเอาเอาเอามาคุยราคากันได้หน่ได้ โอ้ยมานั่งหันหน้าหันหลังใส่กันเนี่ยเลยนี่มันสิได้้ซือนํากันบ่นี่มันสิได้ซื้อซอยกันอยู่บ่นไงบอยจะขายบ่บอยจะขายไปเมื่อเช้าขายอยู่บ่ขายอยู่บ่ย่านแค่เขาเอาขนมให้กินเนี่ย่านคอยเด้อเด้อบ่ต้องย่านเด้อไปเดี๋ยวเอาขนมให้กินใส่ว่าขนมป่ะไม่ได ขนมแป๊มหนึ่งเด้อนัอ่งลงกันเป็นอ,อย่างไรเนาะนนนเอาเนื่องคายยังวะคอยถือซิปปันเอซี่ซื่อนั่นเนาะซื่อป่าลืมเอา้ากินขนมสักก่อนเปลี่ยนกับขนมบ่ได้บ่มาก,กันเต่าเนี่ยนั่งลงนั่งลงละนั่งลงเออเปลี่ยนกับขนมบ่ได้บ่เปลี่ยนกับขนมซะเจ้สาสิได้เมื่อไหรได้นี่บ่ได้บ่วยเมียเปลี่ยน โอ้ยกักันตัง้เ่ยบุมมีเข้าชื่เขาเจ้าบุมีเข่าอือเอาเงือนเจ้าอยู่ไซบอกใอยไหมอยู่ป่าอยู่ป่าป่าเลิกบอกเออมันชุนกล้วยะบอเออมนชนกล้วยแหละนไหนวะนี่บอกก้อนก่อนชิวันปลแล้อนนี่บอกอยู่พังบางนี่ลุมทั้งเงินพรบ้านเก่านะบอกอยู่กล้วยที่ไหะป่ากล้วยบอกเออโดือ กวยลายกวยกวางกวยลายกวยเจ้าขายเบ็ดนี่้เ้าจะชิปไปใช่ไหมชิเมื่อวันนี้จะไปตลาดอันนี้ลูกหลานกันเองเบิ่เลยบ่หมู่กันเองบ่ชือว่าพี่น้องกันบ่พี่น้องแหละพี่น้องช้ำพั่นกันเด้อปั่นช้ำกันเด้อคิดจ้าเด้อเอาปั่นช้ำกันเด้อเออเอาขอบใจนี่ไหนนิชลี่เด็กซื่อซอยน้องบอกรือว่านีไหนจ้าว่าไหนไหนเข่าอึดเข่าบอกรือว่าไหนไหน พึ่ดบอกเขาเขาเฮ้ยเขาอันนี้ขายแล้วสิไปซื้อเขาบอกเออผู้น้อยนี่ก็บอกน้ำไอเนี่ตี้ฟอน้ำเน่านเออมาตองย่านเด้อผู้ใดเอิ่อนคอยบิลีว่างั้นผู้ใดหูวจักคอยนะผู้นี้บอกจะขึ้นหูวจักคอยเคยเห็นบอกเออมือหม้อหูเอาเอาตัวใหญ่นี่ แท้งโคตรดตัวใหญ่นี่โอ้หนักดิฉลีอืมแมนเมนเมนน่นนนวยนุ้ยตัวเนี้ยชาวหาพันธ์ป่ะตัวน้าทนายเอาตัาางคุนก็มาขายว่าตังคุนพระก,กูดอีกเต็มอีกพี่น้องเลยก้อนไปเถ่าก็พก่อไปเถ่าเอาเอาเด็กหน่อยก้อนพ่อเถ่าให้เราไปขายตังคุณใชอ่อ่าไปไปไปน่พี่น้องเนาะเอาช่ชวยๆกันช่วยบนเลือบนละ,ละน้อยเลยอืมท่ายนี่ บอกเต้องลบเพินพ่นเพินพ่นบอวสน,น,นดอกลูกนั่งอยู่นี่บอกนั่งลาใส่ของเจ้าแม่แม่จะบอกนี่แม่จะบอกโอ้แม่เจ้าอืมน้องได่ก็จะเอาพักกูไทยกระสอบหนึ่งบมได้สี่สสบบททเลยใส่ใส่ในน้ำดูมักกระบกทงทรายยังทรายแนะน้ำไอ้ดูแม่ลูกชายแม่พี่เต้ต้นนะเบื้องเกือบแต่ละคนนะ เออเทนา้ยนี่ไอซิสอนเด้อเทคนิคการขายเครื่องเด้อล่ะเด้อเวลาจะไปขายนะเจ้าว่านี่ซื้อเครื่องซอยหอมแน่อันนี้สิบพันอันนี้ห้าพันจะบอกเขาจบที่เด้อเด้อชิมห้าพันจะก็บอกอันนี้ชิมห้าพันเด้อซื้อซอยหอมแน่ฮะขอเสื้อมัดแล้วล่ะเสื้อมัดแล้วล่ะโดยโดยมัดแล้วสติ๊กเกอร์ก็บมัดแล้ว MC มาขอเสื้อกับสติ๊กเกอร์ไม่ต้องไม่ต มีชื่อไอ้เจ้าคายชื่อชื่อเชื่อผู้ใดคายชื่อเชื่อลูกเจ้าพัดสามบ่เอ้าชองคนนี่บ่แมนั่นบอเออโอ้ยไม่เท่ามากพักยังไม่เท่าโอ้ยพักกูดได้กระสอบหนึ่งข้าเจ้าเอาหายแล้วกระสอบหนึ่งเออไม่เท่ามากเอียงนะึ่งพักเอียง ทอมเปถุงธนไรเนียพองอมเป์นี่ถงสิบพันเออเอาเอาเอสิสื่อพังองเปร์ซอยเจ้าเด้อช่องถุงเออชองถุงสิบพันบอเดี๋ยวเระถาเอ้าสิบพัน้อใจเด้อได้แล้วกระ่าขอบใจหลยอืดดอกกล้วยบานชลแล้วเขาจะห้อยแหงหลายเออพี่น้องเลย เอาตกลง่าใดนี่จีเจ้าขายหรือบัวเจ้าขายนี่พากันมานั่งแนมหนากันบ่ขายเอาแนะน้ำนี่แม่ขายนียังแน่โอ้ยแนะอนำไอ้เนะ้อนำเอาเนะ้นำสีพังนี่แงอันนได้เออยังแน่นี่กระดังแกมา้ลายย่ใหญ่มากเลยอามังลำเต้าเอาว่าามังนำเต่าเออเเออเอเอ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 อเเออเออเเออเอเ้าเออเอ้ เจ้าขายเครื่องไหมยังชื่เฮียลุ้ยโอ้อยังเจ้ายังเจ้าขายบุเป็นซื้อช้อยซื้อสบายสิซื่อช้ออบไริกายได้ละเอ้ยแบบนี้เห้แต่ไหนนี่จะจีดขายนี่เอาว่าม้วนๆไหมลูกเวลาขายเครื่องเขาขายเครื่องให้ให้ค้นนะเอาต้องบอกม้วนๆลูกเด้อใจเองกระสอนได้แต่ใจเฮ็ดบ่ได้ เอาจังสิยังหน่อยกะอ่าซื้อเครื่องซอยเฮาแนงสิเนะี่ยลองดูเอาบ่เบลดอ้งแล้วซื้อเครื่องซอยแน่งไปสิซื้อเครื่องซอยแน่เออบ่นอนว่าอ่อนแม่สช้อะไรบะนี้เจา้าไอ้กะจถามว่าเจ้าจะขายหยังบัดนี้เจ,จ,จ้าก็ตอบว่าเจ้าจะขายหยังบัดนี่มังต้าวมังมังเต้า,ตาทงเท่าไดนะ้เน่ะ เอายังยังบ่ได้อยู่สิบพันสิบพันเออใชาตัวใดสิบพันตัวใดตัวหน่อยหรือตัวใหญ่อย่าถามแม่แม่ถามตัวเองแหละลูกถามตัวเองล่ะตัวใดสิบพันตัวนี้สิบพันสิบพันมดเลือแต่ชาวพันบ่เออเฉลิจเอ้าฝากไว้ลักรถได้เชียร์จอมไอ้เท้างั้นเอาตัวนี้เท่าไยนี่ของแม่เจ้านี่ จะพันละเขาแม่จะเช่าแม่จะให้แล้วเจ้านี่แม่จะวอร้ซาวหาเจ้าวอร์ซาวพันในลุบแล้วเอออ่าพี่น้องเลยขั้นขายวันนี้แหละเา้เมื่อนไปซื้อเข่ารถบ่ออือเป็นยังเพื่อนเจ้าคือขาดเข่าเขาให้ได้บบหลายบ่เออเพื่อนเจ้านี่มีไฟฟ้าบ่มีไฟฟ้าบ่ เจ้าซื่อนยังลูกเจ้าซ oh uh nope ื่อนยังฮะเชื <s <s ่อยังเลี้ยงเลี้ยงมูเจ้าซื่อนยังลูกนังลอยนังแพงนังลอยนังแพ่งเออนังลอยนังแพงอ่าชุวงว่าเจ้าน้อยจะลงไปปุ๊บนี่ขั้นชั่ววัยอ่าไอซื้อซอยก็ได้แต่ว่ายังบมซื่อซอยแต่ว่าขั้นชั่ววัยบมซื่อซอยในที่จอไปขายนี่บดนี่นี่เจ้ากล้าว่าได้เท่าไหร่ จะไปขายบนันดิเจากก้ากาบะข้าวนาบุริ่ซอยเจานะ้าน่ะเาบซื้อเลยขายังบรีซื้อตอนนี้เ้าววเจ้าไปขายนะเขาสตอเจ้าเท่าไรนี่เ <10, 000. S 1> ขาตอนน 10, า่ตอหน,นึ่ยสิบพันแล้วเจ้าสีได้ขายบอกนีมขายบอกเออแสดงว่าน,น่เนี่ยขาสตอเจ้าสิบพันเออแล้วสิบพันเลยชุมน,น้อยเ่ยขาตอเท่าไรจ้ะอา่าข้าพัน,นเออ คันเขาต่อเจ้าซิปพันนี่คัาเจ้าตอบลงขายแสดงของเจ้าได้แต่ซีซิปหนึ่งราคาอณิหาพันกับหาซิปหกซิปเจ็ดซิปแปดซิปพันเก้าซิปแสนหนึ่งเท่ยงมะกระ b u โอ้ได้ประมาณเท่านั้นบ่อืมแสนหนึ่งเท่ยงมะกระ b u แหละคันสมมุติว่าเจ้าขายบุญนี่เจ้าสิขายเท่าไรนี่คันสมมุติว่ามีคนซื้อยกซอยเจ้านี่เจ้าสิเจ้าสิขายเท่าไรคือสมมุติว่าจะไปขายเนี่ยคอยไล่พังเจ้าว่าเนี่ยจะสิได้ประมาณแสนหนึ่ง ตัวเนี้ยอะเช่าพันกันเปนอยู่แต่เขาจีต่อจับประมาณสิบพันแล่สองน่วยนี่เออสี่น่วยนี่ก็บสี่ชิพแลน่น้อยๆน่ะคันเจ้าขายโน่นนี่สิบพันเขาต่อได้หน่วยนน้ะมันก็ต้องเป็นไปหาพันธ์หาพันเจ้ากับสองน่วยกับสิบพันเบื้น,นี่สิได้ไปปร,ประมาณแสนหนึ่งคันสมุดแสนหนึ่งเจ้าไปขายแสนหนึ่งขันสมุด่ามีคนมาสื่อซอยเจ้ายกเบื้น,นี่เจ้าสิขายเท่าไหร่ บอผู้สาวน้อยจะสิขายเท่าไรหหลูกหึบโฮู้โบฮู้อือ่าบิลลี่กะโบฮู้ชิตโตเพราะว่าทั้งน้องเป็นเป็นกะเบาภาษาลาวบุเป็นอ่าเอางี้คนอื่นซื้อเจ้าเนี่ยก็บบเกินแสนหนึ่งมันบอเบิ้ดนี่คันเอื่นไปเลาะขายเนี่ยเพิ่มเผื่อขายบบเบิ้ดมันบอแสนหนึน่ง คงเจ้านี่ก็ได้แต่สิบพันหนึ่งนี่สี่สิบร่วมกันบ่นิคงชิ่เจ้าน้ำกันแล้วอะยานยานบอกเออเอางี้สิตัวนี้ฮะทั้งมัดเนี่ยมันบวกเกินแสนหนึ่งเดอกถ้าเราไปขายนะเขาโตข้าวชิ้ื้อจาะแสนหา้าเดี๋ยวจะขายบ่ขายขายข้าซื้อแสนหา้าแล้วก็ตัวที่นุวยงเนี่ยจะเอามาสื่อลูกกินเด้อ เออลระดาษซุ้มน้ดหน่อยเอาห้เข้าก็ได้เจ้าก็กินยี่บ่หน่เข้าซื้อไปเข้ากับบรีเอาไปกินเองเข้าห้คนอื่นเออกินบ่อะไรเชียวหายเออซื้อซอยอะไรกินเนาะเออพี่น้องเลยเดี๋ยวไปเอาเงินกันเด้อแป๊บนึงเด้อติ๊นี่ได้บ่ติ๊นี่ได้บ่ไอ้ติ๊นี่ได้บ่ฮะได้บ่ มือจังเหงาเนาะเออไปไปเอาไปใช้รถไปเอาไปใช้รถไปเอามาพี่มาตีหนีเด้อมาเอามาใช้รถพี่มาหิวมาลูกหิวมาหิวมากเอ้ยพี่น้องเลยเนาะมาหิวมาพี่ตีหนีเด้อเออแม่เราหัวเลยแหละมือจังเหงาตีหนีกันเนาะเออมือว่าอีกปรึกษากันนี้เลยปรึกษากันนี้เออ เอา้าติดได้บ่ผู้สาวติดได้บอ่อติดนี่นะได้บ่ติดในอะไรถือมาพี่ถือมาพี่ถือมาพี่เอาถือมาได้ไหมผู <c oughs> ้หน่อยๆนะม,มาแพงโอ้โอ้โอโอไม่บอ่อเราเราไปขายกับบุ๊เข้าต่อเราอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เล,เเลย ราคาเพ่อเผื่อได้บาทเก้าสิบพันหรือแสนหนึ่งประมาณน,นั้นแต่ว่าข่อยเนี่ยข่อยว่าหยกกอกรากาอยากดูความจริงจากเล่าแต่สรุปแล้วข่อยข่อยวิเคราะห์แล้วบุเก็ตแสนหนึง่งเราไปขายเนี่ยแล้วข่อยให้เล่าแสนหาเอาเอามาพี่รตรงเจ้าชิย่างเมื่อบริษัทขี่รถเมื่อนำข่อยย่งางบอกเมื่อแ่ได้ซื้อเมื่อเออมาพี่มามาพี่มาเสีเ่ยวซอยเด้อ โอ้ยค่าสังกะสีพี่น้องเเนาะใครไม่มีไฟซื้อกับเมื่อเอามากินบ่เออมันชิมัดบอกกันขี่รถนี่ยมันเหมือนกันเนาะใครติดเหนื้อเมื่อินจะเอาเด้อเด้อติดหนี่เด้อเออมื่อินจะเอามะมันกระบกพร้อมมาเอามาพี่มดมะไม่มาหน่อยอ่ะไมหน่อย พี่ต่ลูกหลานจะเบิดเลยบ่เออได้แล้วตัวน่ะพ่อแหละให้เจ้าเอามากินซะเด้อเครื่องใช้คีลมูมันมีสังกะสีอยู่ด้านหลังอยู่หนอ่นนะอยเลยเนาะเฮือนเจ้ายู่วันได้เฮือนเจ้านะฮะบ้านอยู่บ้านตัวนี้ฮะมันแข็งบ่หรือว่ามันเป็นอะไรบัดเท่าหนึ่งไปมันอ่อนมาข้างในกะอ่อนพรอนบอชลีจะค่อยกินบ่เนี่ยฮะแซ่บแซ่บบ่ เออหวานจา,นนานงๆยูส่วนเจ้ายังมีบ่มีอีกบ่เออมาให้เขาหน่วยห,หนึ่งเชียวขอเจ้าไปให้คนอื่นจะเอาแต่สองน่วยให้และเอาโอเคเดี๋ยวมือ,มอยังเงาเงินเด้อเนาะติหนีเด้อเอาว่าอลีได้ไหมเออติหนีได้บ่ให้ติดอรีได้ดใช้เงินเพื่อนเจ้าวิใสอยู่ปลาอยู่ปลา จะพาเพือนคอยไปเบิ่งเอนได้บ่อจะน้อยได้บ่ออายอยากเห็นอายยอเฮิรนเจ้าพาไปในบ่อด้วยอ่าจะน้อยแหละเจ้าเห็นไอ้ขี่รถไปทั้งเพื่อนเสาป่าและไอ้ไปเอาเครื่องไปให้ยูฮันแหละเจ้าย่างลงไปหอดแหละเจ้าไปหาคอยูเพื่อนเสาป่าเด้อคอยจีธาเจ้าอยู่เพื่อนเสาป่าเด้อนี่ยังเกย์ว่าังด้วยอืมย่านคอยบ่อ เอ้ยหันหน้าไปพี่หันหน้าพี่ย่านบ่ย่านเน่เน่เขาตกลงเอาขนมใหม่เลยพี่ย่านเขาอีกเอ้ยผู้สาวชหน่อนี่ผู้นี่ผู้นี่ผู้นี่แห่งย่านเพื่นี่แห่งฮันหลังเลยพี่น้องเลยเบื้องหลังหน่อยสามคนนี่ไม่ได้พวกเกิดขาดเพื่อนเกิดกับพี่น้องเลยเนาะอือใส่บรอยากได้เลยนะเกิดกันพอ น,นี่อันน่ะอ่าไอา้สื้อสร้อยแม่เจ้าบริหารแสนหาเด้ออันที่เจ้าไปขายกับโบเกินแสนหนึ่งหรอกเนาะเออโบแมนว่าโบเดี๋ยวจะในเอฟซีจิตาข่อยโบแมนว่าข่อยจะตัวซื้อให้เจ้าโบแมนได้แถวบ้านข่อยเครื่องมันถือกะรีท่านโบเสือกะลองมาซื้อบังโหลดอ่าเขาเจ้าไปขายเค้นหรือไม่ไหแหละสิบทงเศร้าทงเพอเพลนะทงหาพันเขาซื้อสร้อยเขาเจ้าแล้วกะแบบเมาสร้อยเขาเจ้านะพี่น้องแต่ว่า มันมันถือแท้แบบพักหยาบางเทอมันหลายนะแต่ว่าบางบอลทีโบมี่เขาก็อยากได้เขาก็ซื้อแพงคือกันพี่น้องเอ้ยใจหาซิฟตินนีเด้อเอาตินนีเด้อยังแสนยังเทอะไรยังเท่าะไรยังเทอะไรตินนีเจ้าเอะไรโบฮู้เอาโบฮู้บันีิเศตบันีิเบี้ยวเลยเป็นยังนี่สลีเบี้ยวหนีเลยเป็นยังเออซื้อยังแนะนําซื้อก่อนเนาะไอสิจ่ายชดเลยโบตินนีเอาแนะนําซื้อก่อนซื้อเจ่อเลี้ยงอันไหนได้ นั่งละเมอใหม่ฮะน้องแพงน้องแพงอันนั้นได้จะาน่องลอยน้องลอยผู้นั้นได้จะน้องยังอันนะน้องยังพูดนะฮะน่อเพชรนางเพชรบ่แม่นน้องบ่แม่นน้องจ้บ่แม่แม่เออเอ๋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 น้องเพชน้องเพชรเอาเอ้าเอ้าไอเบลลีโปรตีนนี่เด้อไอวายอกยไปซื้อเด้อเอ้าเซนหนึ่งเป็นเซนห้า ขอบใจเดออเอาขอบใจกินยี่บ่ขนมนี่กินยี่บบกินบอกรากินเอาปันกันเด้อหยอกเลยเนอะเออสิเมืออะไรบ่เออเอาหนูขอบใจแน่หนูขอบใจแน่ขอบใจแน่ใช่หลือผู้น้อยนะหนูขอบใจแน่ละเออเอาขอบใจแน่ลูกโอ้มีแต่ผู้เป็นต่แพงเนาะพี่น้องเนาะเยาวชนวันสี่ได้เป็นน้องกันเนาะนายหยอกน้องนี่ซึ่งต่างกับคำว่าคำจ่าของบุรีว่าไปบรสุภาพ หรือว่าพิจารณประการใดก็ต้องขอโทษขอไปดังเอฟซีพูนยาเจบุญในหลายเดอร์สำหรับที่นี่ขอลาตัวไปก่อนพี่น้องติดตามทะเบียนคลิปไหมสหบายดี